เจ้าหมูอ้วนของฉันหายไปไหน ไปหาเจ้าหมูอ้วน ฉันกลับมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีเจ้าหมูอ้วนให้แกล้ง ฉันจะทำลายข้าวของ
เสียงดังอะไรนะ สงสัยลูกฟ้าอาละวาดอีกแล้ว
โอ้ ลูกฟ้าของพ่อ โกรธอะไรมาอีกแล้ว ขว้างปาข้าวของทำไมลูก
ก็เจ้าหมูอ้วนคาปิบาร่าของหนูหายไป ใครจะรับผิดชอบ
ไอ้พรอยู่ไหนวะ รีบขึ้นมาเลย ครับครับกำนันมีอะไรเหรอครับ
พลเดี๋ยวเองพาลูกน้องออกไปตามหาคาปิบาร่าของลูกข้าที่หายไปให้เจอนะ ไม่เจอไม่ต้องกลับมา
ใจเย็นๆนะลูก พ่อบอกให้คนออกไปตามหาแล้วเดี๋ยวก็เจอ
ค่ะ หนูจะรอ หวังว่าจะหาเจอ ไม่งั้นบ้านพังแน่ๆ
วันนี้ยายสีจะไปจ่ายตลาดสักหน่อย เจ้ากะปิไปไหนนะ ปะ เจ้ากะปิ วันนี้ไปเที่ยวตลาดกับยายนะลูก มาขึ้นรถเร็ว นั่งดีๆนะ ยายจะไปละ ดูนั่นสิลูก นกกระยางมันมากินปลาในนาตัวขาวจั๊วเลยเห็นไหม ถึงตลาดแล้วเจ้ากะปิ คนเยอะแยะเลยวันนี้ เดินตามยายมานะ อย่าเดินไปทางอื่น เดี๋ยวจะหลง พ่อค้าซื้อเนื้อหมูห้าสิบบาทจ้า อุ๊ยแก ดูตัวนั้นสิ น่ารักจัง พ่อค้าจ๊ะ สร้อยคอเล็กๆ แบบที่แขวนอยู่นี่ มีแบบทำป้ายชื่อด้วยไหมจ๊ะ
มีครับยาย เดี๋ยวผมทำชื่อติดป้ายเล็กๆไว้ให้
ชื่อกะปินะ
อ้าตัวนี้นี่เองน่ารักเชียว เสร็จแล้วครับยาย ป้ายชื่อกะปิครับ
ขอบใจมากนะพ่อค้า นี่ไงเจ้ากะปิเอ้ย แกมีสร้อยคอใส่แล้วนะ หล่อเลยลูกยาย เรากลับบ้านกันดีกว่านะเจ้ากะปิ
โอ้ย ร้อนก็ร้อน ฝุ่นก็เยอะ แล้วนี่ข้าจะไปหาไอ้ตัวคาปิบาร่าของคุณหนูฟ้าเจอได้ที่ไหนวะเนี่ย หายากหาเย็นจริงโว้ย เฮ้ย นั่นมันคาปิบาร่าจริงๆด้วยนี่หว่า มองไม่ผิดแน่ๆ ไม่ได้แล้ว ต้องวิ่งตามไปดู
ถึงบ้านเราแล้วนะเจ้ากะปิ เอ้า ลงมาได้แล้วลูกค่อยๆนะ เก่งมาก
อ๋อ อยู่บ้านหลังนี้นี่เอง ช่างเถอะคาปิบาร่า มันก็เหมือนกันหมดแล้ววะ ถ่ายรูปไปให้กำนันดูก่อนดีกว่า
นี่นาย มาทำลับๆล่อๆอะไรตรงนี้ฮะ แล้วนั่นถ่ายอะไร
หนีก่อนละ
อะไรของเขานะ วิ่งหนีป่าลาบเลย อ้าว มาอยู่นี่เองเหรอเรา ทำไมโตไวจังเนี้ยเจ้ากะปิ อ่ะนี่เลยเจ้ากะปิตัวแสบ โห ทำไมตัวหนักขึ้นขนาดนี้เนี่ย ยายเลี้ยงดีเกินไปแล้วมั้งฮึบไปเข้าบ้านไปหายายกัน อ้วนเอ้ย ยายสีอยู่ไหนเหรอเจ้ากะปิ ยายจ๋า หลานมาแล้วจ้า
อ้าวมาลีมาแล้วลูก
จ้ายาย มาเจอเจ้ากะปิพอดีเลยวันนี้ทำอะไรกินเหรอจ๊ะ
ยะ วันนี้ยายจะทอดหมูสามชั้นกับตำน้ำพริกหนุ่ม อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิลูก
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะยาย
ยายจะเริ่มลงมือทำอาหารแล้วนะ <laughs> จะทำให้สุดฝีมือเลย
โอ้ย หอมไม่ไหวแล้วกะปิ ท้องพี่ร้องจอกจอกแล้วเนี่ย แกก็หอมใช่ไหมล่ะ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว มากินข้าวได้ อ้าว กินเยอะๆนะลูก ไม่ต้องเกรงใจ หมูทอดร้อนๆ
อร่อยมากจ้ะยาย กรอบนอกนุ่มในสุดๆ
เอาเจ้ากะปินั่งมองตาแป๋วเชียว หิวแล้วสิ
ไม่ต้องกลัว ยายเตรียมหญ้าขนอ่อนๆไว้ให้แล้ว
ไหนอ้าว ไม่กินหรือ ปกติเห็นชอบกินนักนี่นะ <laughs> สงสัยมันจะเบื่ออาหารเดิมๆมั้ง ดูทำหน้าเข้าสิ
เฮ้ย ยายดูมันชี้ มันชี้ถ้วยน้ำพริกหนุ่ม
ฮะ จะบ้าเลยเจ้ากะปิ นี่มันเผ็ดนะลูก กินไม่ได้หรอก เอาจริงดิ อืม เอาเอาอยากลองก็ลอง อย่าหาว่ายายแกล้งนะ
จี้สิ
โอ้ยยายบอกแล้ว วิ่งหาน้ำแน่เลย สมน้ำหน้าเจ้ากะปิ
เป็นไงล่ะรสชาติอาหารเหนือแซ่บถึงซวงเลยไหม
ทำขนาดนี้แล้วยายว่าจะมีใครกดไลค์กดติดตามให้เจ้ากะปิไหมนะ <laughs> ยายว่าไม่น่าจะมีนะ